โอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนครับวันนี้เราจะมาเล่นเจ้า Wraith ครับเจ้าผี Wind Walk วันนี้เราจะเป็นเซตสายฟื้นฟูเร็วอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือมี perk ของ Trapper ครับตัวนี้จะพละกำลังอำมหิตจะกระทืบได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ยี่สิบ นะถ้าเกิดมันเป็นขั้นสามนะครับแล้วก็ Lightborn นะครับจะไม่ตาบอดนะครับ นี่แล้วก็ตัวทนทายาทครับ กัน stun นะครับถ้าขั้นสามก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็กั้นหน้าต่างครับฉงนครับถ้าขั้นสามก็จะกั้นนานขึ้นนะครับข้ามเร็วขึ้นด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้อ่าอีกอันหนึ่งก็คือถ้าใครที่ทำให้เราตาบอดนะครับเราจะไม่บอดแล้วก็เราจะเห็นออร่าเขานะครับเป็นเวลาสิบวินาทีแทนนะครับ ส่วนในตอนที่ผมจะเอาไปเป็นระบำเงาครับสีขาวคือตัวเนี้ยความเร็วในการกระโดดข้ามหน้าต่างทำลายต้นไม้หรือกำแพงนะครับ และทำให้เครื่องปั่นไฟเสียหายขณะเรา wind walk อยู่นะครับจะเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็อ่า Blink Clone ครับตัวนี้ความเร็วในการเล่นกายนะเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเครื่องเส้นผมจะเป็นบวกแต้มไปแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เล่นอีกหรือเปล่าครับกับเซต perk นี้ที่ไม่มีการถ่วงเครื่องใดๆเลยนะครับ โอเคลุย โอเคร้านค้าชั้นต่ำออโต้เฮเว่น ด่านตัวเองปะเนี่ย เดินหาก่อนเลยครับ ไม่น่าอยู่เครื่องนี้นะโอเคอยู่ฝั่งนี้กันครับ สวัสดีเราลักครอบ ปั๊บเลย เอ้าโดนด้วยเหรอ <laughs> โอเคไป ผมมาแล้วพี่ ข้ามมาเลย คุณบูน ป่า วิ่งมาตัดหน้าทันปะ เอาทันด้วย โอเค ใครอะ ใคร อุ้มเลย เหมือนจะเชิงไหมแต่ก็ไม่ ป่ะ เอาพับเลย อะไรพี่ อะไรของไอ้ อ่ะอยากได้หนึ่งดอกจัดให้ ไป แจกจ่ายปะ แจกจ่ายความเจ็บปวด มีไฟฉายหรือ ผมไม่สน ผมอุ้มอุ้มอย่างเดียว อ๋อเสานี้หลุดครับเขามี perk ไอ้ที่หลุดจากตะขอแล้วหลุดเสาด้วยนะ แต่คนนี้มีม้าด้วยครับประเด็น ไม่เป็นไรไป สวัสดีพี่ คนเรามันก็มีเสียเชิงกันบ้าง เสานี้ใกล้ครับไป กินไอติมไหมครับ น่าจะ regroup กันอยู่ฝั่งนี้นะ ลงห้องวีอ่ะ ลงมาทำไม <laughs> หืม ลงมาทำไม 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 ไป ปล่อยเขาช่วยกันไปครับ แต่ผมได้ยิน อะไรแวบๆไปทางนี้ ยาฮู ไป ลงห้องวีเลยครับ ก็น่าจะมาละ กันไว้ก่อน เอายังไว้ นี่ไง พี่เฟิง เอาไปตายเลยครับ หมดใจแล้ว อ้าว คนนี้ก็เฟสสองไปเลย มีคนมาช่วยไหม ฮีโร่เป็นในหมดหืม อะไรครับ ส่องอะไร ส่องอะไรพี่หืม ผมจะเดินยัดอย่างเดียว ผมไม่สนไม้อะ อะไร ทำไร ทำไรพี่หืม อะไร เต็บเข้าตู้ เต็บเข้าตู้ก็มา ไม่ดิ้นเลย ไม่หากระทืบเครื่อง ไม่มีอะไรให้กระทืบเลยเหรอ นี่ยังนอนอยู่นะ มีอะไรให้กระทืบไหม กระทืบตรงนี้แล้วกัน เอาไม่ใช่ตรงนี้ เอาไม่ใช่ ไม่ได้เซตหลุมนะ เอ้า โอเค ผมใกล้จะทำ quest ให้มันเสร็จสรุปเสร็จไหม ไม่เสร็จครับ โอ้โห มันไม่ถึงเจ็ดครั้งหรอไล่หากระทืบเลย โอเคครับผมสำหรับดูเรทก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี บ๊ายบายครับ